สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชม นะประเด็นร้อนวันนี้บอกเข้าไปเลยเรื่องอะไร
เรื่อง คนโกงนะคะ
Okay. Okay. Yeah.
การโกง
อืม นี่ เมื่อวานนะเราได้พูดถึงคลิปไอ้นี่ไปเสื้อสูตรปราการใช่ไหมมัน
ใช่ค่ะ
มันมันน่าสะสมใช่ป่ะ
ใช่
แต่โจรน่ะแม่งคงจะดูคลิปเราอ่ะแม่งเลยเลยไปก๊อปรูปคนอื่นมา
ทำไมอ่ะ อ๋อ
เอามาเอามาโพสต์ขาย
อุ้ยทำไมไวจัง
ก็เสื้อมันนี่ไงแนวโน้มเสื้อราคามันสูงขึ้น
อ๋อแสดง
รู้ป่ะ รู้ป่ะมันโพสต์ขายตัวตัวอะไรรู้ป่ะ
เท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบ
ขายถูกไปเปล่า
ผม
อ๋อขายแบบเอาไวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่นี่แหละผมเลยมาเตือนภัยนะคุณผู้ชม อย่านะอย่าโอนอยู่เฉยๆอยู่เฉย
อ๋อเหรอ
ๆอย่าโอนเด็ดขาดบางคนงงงงงเอ้าพี่ผมโอนยังไงก็คือขั้นตอนของพวกมันนะนะ เขาจะก๊อปรูปมา
แล้วทำไมต่อ
ก็มาโพสต์ขาย
อ๋อ
อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งส่วนขั้นตอนที่สองนะ ถ้าท่านไปประมูลเสื้อของกลุ่มใดก็ตามเนี่ยที่เกี่ยวกับเสื้อสมุทรปราการเนี่ยนะมันก็จะเอารูปเนี่ยทักไปแชทส่วนตัวของท่านอืมอันนี้คือขั้นตอนที่สองนะเสร็จแล้วมันก็จะบอกว่า เออผมผมมีตัวหนึ่งนะผมขายให้ถูกๆเอาไหมหกร้อยบาทนี่ประมาณนี้พอท่านโอนไปปุ๊บก็เรียบร้อยจบ
ได้เงิน
นี่เออนี่แหละนะผมมาเตือนนะคุณผู้ชมผมมาเตือนนะ ห้ามโอนนะห้ามโอนเด็ดขาดหรือถ้าใครมีปัญหานะ ทักผมมาผมบอกท่านได้เลยเซนส์ผมมีผมรู้อ่ะสมมุติว่าอ่ะสมมติคุณเป็นโจรใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สมมติ สมมุติว่าสมมุติว่าเออเนี่ยน้องเปิ้ลเนี่ยสนใจเสื้อสมุทรปราการใช่ป่ะ แล้วก็ inbox เข้ามาถามผมได้เลยเออพี่ครับเออเนี่ยคนเนี้ยไว้ใจได้ไหม ผมดูกิ๊กเดียวผมรู้เลย
จริงเหรอ
ใช่ผม
คุณคุณดูคุณดูให้ให้หน่อย
ไม่เอาผมดูกิ๊กเดียวผมรู้เลยนี่แหละคือตัวอย่างนะทักมาถามผมได้เลยผมจะตอบให้ท่านเองและผมจะ save ตังค์ให้ท่านเองและผมจะ save ในเรื่องของการโกงให้ท่านเองนะโอเคนะวันนี้วันนี้เป็นคลิปดีๆนะมามาบอกกันนะอ่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมเกี่ยวกับเรื่องการโกงฝากไป
ก็จะโอนเงินก็ระวังกันด้วยนะคะ หรือไม่ก็ถามเพื่อนๆถามคนรู้จักก่อนเนาะว่า
อืม เออ
มันมั่นใจได้ไหม
ใช่นะ
ส่วนมากถ้าทัก inbox มาขายก็บางทีก็อาจจะโกงนะ ถ้าเขาไม่เคยขายมาก่อนเลยอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่อ่าโอเคนะคุณผู้ชมนะเอ่อฝากไว้แล้วกันนะโอเค ลานะ
ลาไปแล้ว
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เซ็งว่ะ ปัง มึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้ว กดเลย